สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องช่างนุพารวยสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับบรรยากาศดีๆนะครับผมลมโปรยปลายแน่จักหน่อยนะครับน้องถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้า ฤดูฝนนะครับผมก็มีลมแน่มื้อนี้ก็ถือว่าเมฆก็ค่อนข้างก็ถือว่า หลายแน่นะครับหรือว่าอาจจักหน่อยก็บ่แน่อาจจะฝนจะมานะครับเพราะว่าลม ก็มาบรรยากาศก็ดีนะครับผมกับมื้อนี้นะครับจะได้เอา เรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุนะครับผมซึ่งได้เข้ากันต่อเนื่องกันแล้วนะครับผมก็คือ3งวดนะครับผม เข้าต่อเนื่องกันแบบ3งวดแต่ถ้าว่าคันว่าก่อนหน้านี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็มาหลุดงวดหนึงนะครับผมก็ได้มาเข้าต่อเนื่องกันอีกนะครับผม แต่งวดที่ผ่านมานะครับผู้ใดได้รับชมแล้วก็ ยินดีนำนะครับผมก็เพราะว่าหยังถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับผมในคลิปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็ยินดีนำนะครับผมสำหรับผู้ใดที่เพิ่นได้เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ได้เอาไปเสี่ยงดวงนำนะครับผมก็ถือว่าแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับผมกับฝันช่างนุพารวยนะครับผมมือซึ่งมือนี้นะครับผมก็ได้ฝันแล้วนะครับผมก็เลยจะเอาเรื่องเล่าความฝันมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม เป็นหยังงวดหนึ่งหันนะครับผม ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างกับเพราะว่านะครับผมโค้งแรกนี่นะครับผมโค้งแรกที่ว่าช่างนุฝันนะครับฝันเกี่ยวกับแม่ฮันนี่นะครับเนาะก็คือ ได้ข่าวก็คืออายุนะครับของแม่ฮันนี่นะที่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปตอนนั้นก็คือ21 ปีนะครับผมอายุ 21 ปีก็ถือว่าตัวนี้ก็ได้เข้าล่างนะครับก็เพราะว่าหยังกะ ช่างนุเองนะหรือว่าผมเองก็ถือว่าแปลกนะครับเพราะว่าหยังกะ โดนแห้งนะครับถือว่านานหลายกะบ่ได้ไปหาเพิ่นก็ได้ไปฝันเกี่ยวกับเพิ่นนะครับผมก็แต่ถ้าว่าฝันนั่น ในความฝันนั่นก็เลยว่า ไปนั่นที่ว่าศาลเพิ่นนั่นไปตั้งแต่ศาลเริ่มแรกนะครับเนาะที่ว่ายังเป็นแบบไม้แล้วก็หลังคาธรรมดา ถนนก็ยังเป็นถนนสองเลนอยู่นะครับเนาะผมก็เลยนะ ได้เอานะครับอายุเพิ่นผมก็คิดว่าคือสิคันว่าเก่าๆก็คือสิเกี่ยวกับอายุเก่าเพิ่นอายุที่เพิ่นได้เสียชีวิตนะครับกับเขาอีหลีนะครับผมแล้วก็มาโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะ ก็ได้ฝันเกี่ยวกับพระนะครับเนาะเกี่ยวกับพระธุดงค์ช่างนุก็ได้บอกอยู่แล้วว่าถ้าว่าได้ฝันเกี่ยวกับพระ นะครับส่วนใหญ่ล่ะสิมีโชคนะครับเนาะก็มีโชคอีหลีนะครับผมก็คือซึ่งว่าเพิ่นก็ให้เหรียญหลวงปู่ทวดมานะครับให้เหรียญหลวงปู่ทวดล่ะช่างนุก็ได้แนมเบิ่งด้านหน้าเหรียญด้านหน้ากับเหรียญด้านหลังส่วนด้านหลังนั่นนะครับเนาะเพิ่นก็ ให้เป็นตัวเลขก็คือ930นะครับผมเลข9กับเลข6นี่ก็ได้บอกมาตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะว่ามันตัวเดียวกันนะครับเนาะสำหรับผู้ใดได้ตัดเลนนะครับก็ได้เข้า63หรือว่า36กันนะครับผมนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายที่ว่าได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเพราะว่า เพื่อช่างนุได้ฝันนะครับเนาะก็สิมาย้ำให้อีกรอบนึงนะครับเนาะแต่ถ้าว่าบ่ฝันก็คือว่าสิมีโค้งเดียวนะครับผมสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะช่างนุก็ได้ฝันแล้วใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผมก็คือฝันเมื่อคืนนี่ละ เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ ได้ฝันนะครับเนาะได้เกี่ยวเนื่องนะครับเนาะก็ได้ฝันว่านะครับ ผมนี่ก็ได้ไป คือจังไปวัดใดวัดหนึ่งนี่ละแล้วก็เพิ่นคือจังว่ามีพิธีอยู่ ในโบสถ์นะครับเนาะ ในเดินวัดนี่บอกก็เงียบสงบ คือจังคนสิบ่มีอิหยังสิบ่มีหลายนี่ครับเนาะแต่โบสถ์นั้นโบสถ์งาม ผนังเพิ่นนั่นด้านข้างเพิ่นทาสีขาวแต่ยอดหลังคานั่นกับพวกเสานั่นเพิ่นทาเป็นสีทองก็คือโบสถ์หลังนั้นก็คือเป็นขาวกับทองนะครับปนกัน แต่ละโบสถ์นั่นก็คือว่าเขาไป บ่ใหญ่นะครับเข้าไปนี่ แนมเบิ่งนี่โบสถ์เป็นโบสถ์บ่ใหญ่เป็นโบสถ์วัดบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะ ผมก็ใส่ชุดขาวเนาะครับเนาะผมก็ใส่ชุดขาวไป ร่วมงานนำเพิ่นเพื่อว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีคือจังขึ้นโบสถ์ใหม่คืออีหยังใหม่นี่ล่ะสักอย่าง แต่เพิ่นก็บอกว่า คนนั้นสิมาหลายเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ตามที่ว่าไปแล้วนั่นผมไปแล้วก็แนมเบิ่ง มันก็บ่มีรถบ่มีลาบ่มีหยังคนก็ บ่ค่อยมีน่ะนะครับ แต่พอย่างเข้าไปในโบสถ์แล้วก้าวเข้าไปในโบสถ์ โบสถ์นั้นเป็นโบสถ์ไม้บัดนี้ข้างในเป็นโบสถ์ไม้สมัยเก่าพื้นนี่ก็พื้นไม้เก่า พื้นไม้ล่ะกกเสานั่นเสานี่เป็นเสาไม้ต้นใหญ่แฮงต้น ประมาณคนโอบหนึ่งนี่ล่ะ แต่ละเสาแต่เข้าไปข้างในโบสถ์นั่นกว้างแฮงครับกว้างแนมจนแบบโอ้ สุดลูกหูลูกตานะถ้าสิย่างเบิ่งนี่คือสิโอ้ใช้เวลาคักเพราะว่าใหญ่แฮงพอเข้าไปส่ำนั้นล่ะครับ คนก็เต็มพระก็เต็ม แต่เพิ่นสิแบ่งเขตกันเป็นสองเขตก็คือ ฝั่งด้านขวามือนั่นสิเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์นี่นั่งเต็มแต่ฝั่งด้านขวามือนี่สิเป็นฆราวาส ก็คือคนใส่ชุดขาวห่มขาวเพิ่นสิให้นั่งแยกกัน บาดนี้ผมก็เลยเข้าไปนั่งนำกลุ่มคนที่ใส่ชุดขาวนะครับเนาะหรือว่าฆราวาสที่เพิ่นใส่ชุดขาว พอได้หันหน้าอีกไปทางนึงบัดนี้มันเป็นคือจังสองชั้นขึ้นไปชั้นที่สองขึ้นไป แล้วมีพระรูปหนึ่งเพิ่นนั่งอยู่หั่น เพิ่นคือสิเป็นประธาน พระรูปหนึ่งนั่งอยู่หั่นแล้วก็พระด้านหลังเพิ่นนั่นเป็นพระ คล้ายๆพระจักรพรรดิสมัยล้านนา รูปเพิ่นน่ะนะครับรูปปั้นแต่หันขาว สีขาวเครื่องประดับน่ะเป็นสีทอง เพิ่นก็นั่งก็คือเปรียบเสมือนว่า เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังว่าสิมีงานหรือว่าเพิ่นสิเทศน์ ประมาณนั้นนะครับในความฝันนั้น แต่มีพระผู้หนึ่งนั่นเพิ่นก็ นั่งอยู่ด้านบนผู้เดียวพระรูปหนึ่งกับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเนาะองค์ใหญ่แฮง คันว่าใหญ่นี่ใหญ่ก็โบสถ์ตามเจ้าของแนมเห็นข้างนอกพู้นแหล้วแต่เข้าไปข้างในนั่นใหญ่แฮง ในข้างในโบสถ์นะ พอสักพักบัดนี้เพิ่นก็เว้าไปเพิ่นก็เทศน์ของเพิ่นเว้านั่นเว้านี่ไปพอแล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ด เอามาเพิ่นก็สิว่า รดน้ำมนต์ให้เนาะเพิ่นสิรดน้ำมนต์ให้คนที่ว่ามาหรือว่าผู้ใดมาเพิ่นก็สิรดน้ำมนต์ให้แต่ก่อนน่ะเพิ่นสิรดน้ำมนต์เพิ่นก็เฮ็ดพิธีนะครับเนาะเอาเทียนนี่ล่ะเพิ่นก็ให้ คนอยู่หันลูกศิษย์เพิ่นน่ะล่ะมาจุดเทียนให้เพิ่นก็สวดมนต์ สวดมนต์เพราะว่าเพิ่นก็เปรียบเสมือนว่าเฮ็ดน้ำมนต์น่ะนะครับผมเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นก็หยดน้ำมนต์ใส่เรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เลย ควัก ฆราวาสที่ว่าผู้อยู่หันละด้านข้างนั่น เพิ่นก็มาเอาไปเพิ่นว่า เอาไป พรมให้คนที่มาญาติโยมที่มานี่เพิ่นว่าผมก็แปลกใจเอ๊ะเป็นหยังพระก็หลาย พระก็มีหลายเป็นหยังคือต้องใส่ฆราวาสใส่ คนใส่ชุดขาวไปพรมน้ำมนต์ให้ผู้อื่นนำผมก็คิดนะ ปกติถ้าว่าเวลาพระเพิ่นสวดเนาะสวดมนต์สวดหยังเวลาเฮ็ดพิธีแล้วเพิ่นก็ต้อง พระสวดมนต์แล้วก็ เพราะว่าคันมีพระหลายเพิ่นก็ให้พระคันบ่แม่นเพิ่นก็คือพระรูปอื่นน่ะนะที่ว่าย่างรดน้ำมนต์แทนนะครับเนาะแต่เที่ยนี้แปลกก็คือว่า เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือสิให้เอิ้นคนธรรมดาเฮานี่ล่ะไปสิไปพรมน้ำมนต์ผมก็คิดในใจเนาะ เพิ่นก็พรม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 ไปแล้วปึ๊บบัดพอมาฮอดช่วงผมบัดนี้ เพิ่นละควักผมบัดนี้ เพิ่นละควักผมไปแทนเพิ่นให้ผมน่ะเป็นคนพรมน้ำมนต์แทน เพิ่นผมก็เอ้าผมก็แฮงแต่แปลกใจไปอีกบัดนี้เอ้าหรือเพิ่นฮู้บ่ว่าเจ้าของคิดในใจจั่งใด เพิ่นเลยมาใส่เองเลยบัดนี้เพิ่นว่า ก็เลยผมก็เลยเอาไปถือเอาแล้วก็ สิพรมน้ำมนต์เนาะผมก็โฮดไปเพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะให้อ้อมอ้อมอ้อมศาลานี่ล่ะผมก็แนมเบิ่งป๊าด ศาลาก็หลาย คนก็หลายเพิ่นก็บอกว่าให้พรมให้เบิดเพิ่นว่าบ่ว่าสิเป็นทั้ง ฆราวาสหรือว่าสิเป็นพระเพิ่นว่าห้วยพรมให้ฮอดพระเพิ่นบ่ผมว่า บัดนี้ผมก็คิดในใจนะครับบัดนี้พอผมก็เลย ไปส่องเบิ่งนะที่ว่าเพิ่นหยดน้ำตาเทียนนั่นลงนะ ผมก็เลยเห็นเอ้าเป็นตัวเลขตัวนี่เพราะว่าในใจเจ้าของนั่นก็คือว่าเป็นคนมักเลขอยู่แล้วเนาะ ก็เลยต้องเบิ่งแล้วบัดนี้พอเบิ่งเนาะครับเนาะ พอเบิ่งในขันน้ำมนต์นั่น ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขนั่น295นะครับเนาะเห็น295เห็นเป็นตัวเลข ผมก็บ่อ่ะเห็นแล้วก็คิดในใจนะได้เอาไปเสี่ยงโชคให้ละเพราะว่าผมก็ เป็นคนถือว่าชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะเพื่อว่าได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก็สิพอได้ไปทำบุญทำทานนำเพิ่นนะครับหลังจากหันแล้วนะครับผมก็โฮดไปพรมไป จนแล้วนะครับเนาะจนแล้วจนได้เอาบาตรนี่ล่ะเอาขันน้ำมนต์นี่ล่ะไปตั้งแทน ตั้งไว้หม่องเก่าพอตั้งแล้วบาดนี้ ปรากฏว่า คนนั้นพอแล้วปุ๊บคนก็แตกหนีไผหนีมันพระก็ลุกหนีไผหนีมันออกไปเบิด บาดนี้เหลือผมบาดนี้ก็พระรูปหนึ่ง พระรูปหนึ่งบัดนี้ ที่ว่าเพิ่นนั่งด้านบนนั่นละ เพิ่นก็เลยสิออกไปข้างนอกคือกันบัดนี้ผมก็เลยไปพยุงเพิ่นพาลูกไปสิพานิมนต์เพิ่นคือเพิ่นคือสิกลับกุฏิกลับหยังเพิ่นนี่ล่ะออกไปผู้สุดท้ายเลยนะครับ ในมื้อนั้น ผมก็เลยพยุงออกไปแล้วปั๊บ ออกไปฮอดหน้าโบสถ์ ผ่านประตูหน้าโบสถ์มาปุ๊บเพิ่นก็เลยหันกลับหลังมาเพิ่นก็เลย มาตบ หม่องประตูโบสถ์นั่นนะครับตบแปะแปะแปะเพิ่นนะเพิ่นตบปุ๊บเพิ่นก็เลยว่าเห็นหยังบ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกผม เห็นหยังบ่นี่ผมก็แนมเบิ่ง ปรากฏว่าเห็นเป็นตัวเลขแล้วครับผม แต่ในใจเพิ่นนั่นเพิ่นคือสิให้เห็นหยังผมก็บ่ฮู้ล่ะ เพิ่นบอกว่าเห็นหยังบ่เพิ่นว่า แต่ผมแนมไปในเห็นเลขนะครับเนาะกะโตบ่ใหญ่ดอกกะโตซ้ำประมาณนิ้วโป้นี่แหละครับนี่ความสูงความใหญ่ความ โบสถ์เนาะ เพิ่นก็ ตบใส่สามเทื่อเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพิ่นก็ว่าเห็นหยังบ่นี่เพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็แนมไปแล้วก็เห็นสันแล้วเนาะเห็นเป็นสามตัวเลยแล้วครับเนาะเขียนเป็นคือจังคนไม่เขียนนี่ คือยังเป็นคนเพราะว่าโบสถ์เพิ่นเป็นสีขาวน่ะนะครับโบสถ์เพิ่นเป็นสีขาว แต่มันเป็นฮอยเขียนนี่คือจังฮอยถ่านมาเขียนน่ะนะครับฮอยถ่าน ผมก็เลยเห็นปุ๊บผมก็เห็นเป็นตัวเลขก็คือ 098นะครับผม089นะครับเนาะเห็นเป็น089เห็นอยู่หม่องที่เพิ่นตบนั่น พอหลังจากหัน ผม แต่ในที่เพิ่นบอกว่าเห็นอีหยังบ่นั่น ผมก็คิดในใจนั่นซื่อๆแต่บ่ได้เว้าออกไปว่าเห็นเป็นตัวเลข ผมก็เลยยิ้มใส่เพิ่นเพิ่นก็เลย พอย่างลงไป พอย่างลงไปนั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าพุ่นไปหาย่างเล่นแถวพุ่นเพิ่นว่ามันจังร่มรื่นเพิ่นว่า แต่ก็แปลกวัดเพิ่นนั่น ก็เงียบบ่มีไผคนญาติโยมอยู่หันได้หลายนั่นจักเสียไปไสเบิด พระก็คือกัน แต่ถ้าว่าตามความคิดนะตามที่เห็นในความฝันนั่น คันว่าพระนั่นบ่ต่ำกว่า2ถึง300นะครับเนาะถ้าว่านั่งอยู่หันญาติโยมก็คือกัน ญาติโยมนี่บ่ต่ำกว่า200 100ถึง200ประมาณนั้นเพราะว่าหลายแฮง แต่ก็แปลกโบสถ์นี่โบสถ์หลังบ่ใหญ่เนี่ยนะครับโบสถ์หลังกับหลังบ่ใหญ่ แต่เข้าไปข้างในนั้นกว้างขวางแฮงแต่หม่องที่แปลกก็คือว่าออกมาแล้วคนก็บ่เห็นพระก็บ่เห็น เห็นแต่เพิ่นนี่แหละครับผมพระผู้นั้น แต่เพิ่นก็เลยบอกว่าพุ่นไปทางพุ่นเพิ่นว่าไปหาย่างเล่นทางพุ่นเพิ่นว่ามันจังร่มรื่นเพิ่นว่าผมก็แนมไป มันก็ทรงเป็นแบบมืดๆนะ มันเป็นแบบมืดๆมีต้นหมากรากไม้หลายต้นไม้ นั่นก็หลาย เป็นพวกเถาวัลย์เครือน้ำดำ เวลาก็มีรูปปั้นคล้ายๆพญานาคกับพ้องกัน พอหลังจากหันนะครับเนาะ ผมก็เลยได้ ย่างไปตามที่เพิ่นว่า พอย่างไปผมก็เลยน่ะได้ไปเห็นแอ่งน้ำ เป็นสระน้ำ ในน้ำนั่นก็มีแข่ ผมก็เลยย่างไปพอได้เห็นแข่ก็เลยตกใจ ตื่น เพราะว่าเห็นแข่ก็เลยสะดุ้งตื่นนะครับเนาะก็เลย ได้มาตื่น พอได้มาตื่นแล้วก็เลยได้มาคิดว่า คือฝันแนวนี้ทำนองนี้ แสดงว่าสิมีโชคมีลาภอีกตัวนี่ ก็เลยนะครับเนาะมื้อนั้นในคืนนั้นนั่นก็เลยลุกเอาโทรศัพท์นะมาพิมพ์ตัวเลขไปก่อน ย่านตื่นเช้ามานั่นย่านลืมนะครับเนาะเพราะว่าอาจเพื่อหลับไปอีกหรือว่าไปฝันนั่นฝันนี่อีก มันก็สิบ่ได้ใจความนะครับก็เลยเอาโทรศัพท์มากดตัวเลขไว้เพื่อว่าย่านลืม แล้วก็ชื่อวัดนะที่ว่าผมไปนะเพิ่นก็บอกฮอดชื่อวัดนะครับผมก็เลยว่านี่ละถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นความฝันที่ดีก็เลยได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดวันที่1สิงหาคม 2567นะครับผม เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบัดนี้นะครับนอกก็สิได้มาสรุปตัวเลขนะครับหรือว่าสรุปตัวเลขแนวทาง เกี่ยวกับความฝันนะครับผมที่ว่าผมได้ฝันนะครับผม ก็คือนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเตรียมแคปไว้นะครับผม เลขความฝันนะครับผมที่ว่าเห็นนะครับได้อ่างน้ำมนต์นะครับเนาะ ในอ่างน้ำมนต์รอบแรกนั่นก็คือ295นะครับผม295ก็อย่าลืมเลข9กับเลข6อาจจะเป็นตัวเดียวกันอาจจะเป็น265นะครับผมแล้วก็ ตัวที่ว่าเห็นนะครับที่ว่าช่างนุมักนี่ก็คือที่ว่าเพิ่นตบไห้นะครับเนาะก็คือ089นะครับผม089หรือว่า086นะครับผมกันไว้น้ำแน่นะครับผม ก็เพราะว่า เพิ่นตบไห้อาจเพิ่นสิไห้นะครับเนาะแต่ถ้าว่ารอบแรกนั้นเพิ่นเห็นในอ่างน้ำมนต์นั้น เพิ่นยื่นให้ผู้หนึ่งก่อนแล้วจังมาผ่านผมนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยอยู่นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะอาจจะ ตัดเลนก็ได้นะครับผมอาจจะตัดเลน2ตัวหรือว่า3ตัวถ้าว่าตัดเลน2ตัวนะครับผมอาจจะเป็น08หรือว่า09หรือว่าอาจจะเป็น89นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเลข9กับเลข6นี่อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผมหรืออาจจะเป็น886หรือว่า06ก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับเลขอ่างน้ำมนต์นะครับที่ว่า ผมได้เห็นมานะครับผมก่อนที่จะไปพรมน้ำมนต์ให้นะครับผมก็คือ295นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น265ก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเลข9กับเลข6อาจเป็นตัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผม ท่านผู้ชมที่ว่าสิตัดเล่นนะครับอาจจะเป็น29 25หรือว่าอาจจะเป็น95นะครับผมหรือว่าคันเลข9กลับเป็นเลข6อาจจะเป็น26หรือว่า65ก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับความฝันแนวทางที่ว่าถือว่างวดนี้ นะครับถือว่ามักนะครับเนาะมักเพราะว่าอย่าง ตามที่เคยบอกว่าถ้าว่าฝันเห็นพระหรือว่าฝันเห็นเกี่ยวกับวัดกับว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับเพิ่นสิมาให้โชคนะครับผมก็ สังเกตได้นะครับตั้งแต่ความฝันของช่างนุนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับตั้งแต่งวดแรก เกี่ยวกับพระหรือว่าเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับหยังนี่เพิ่นสิมักให้โชคนะครับเนาะงวดนี้ ก็มาอีกเช่นเคยนะครับเนาะเห็นพระนี่เต็มนะครับผมก็ถือว่าเพิ่นสิมาให้โชคก็แถมว่า ได้ทั้งสองหม่องที่ว่าทั้งอ่างน้ำมนต์แล้วก็มาบัดเพิ่นสิออก จากโบสถ์มาเพิ่นก็มาตบให้นะครับก็เห็นเป็น3ตัวก็เลยได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมใน งวดนี้นะครับผมงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นะครับผมผู้ใดได้รับชมแล้วนะครับผมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ